เอาของหลักลูกชายมาว่าจักถุงบ่ถุงมัน
สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมายามมองยามแล่นแดดลมล่มตกพี่น้อง
<laughs> มุนแค่ละแหเขาบัด
เพิ่นหากินหาอยากแซวอยู่วานแห
นะ มีอยู่
พาเพื่อนๆพี่ๆน้องไปยามมองพี่น้อง
<laughs> จ้างมาตั้งนั้นเต็มพ่อวะ
อายะเต็มเผาอายะพอนะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง พาพี่น้องไปยามมอง หลังจากนำรถพี่น้องก็พากันหากินหาอยาก
หัว
อ้าวตูดบักผุก็มี
เออมั่นละมั่นละ
ขอบคุณเอฟ
<laughs>
ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้ะเนาะที่เขามารับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตร ช่วงนี้ก็เบิ่งคลิปหากินหาอยากไปก่อนพี่น้องว่าท่านมีคลิปลง มันแซงว่าท่านเด็กคุด น้ำพึ่งรถพี่น้อง อีกจักเดือนสองเดือนก็ได้คุด ตอนนี้ที่พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปยามมองพี่น้อง ผสมบรรยากาศน้ำแรงๆ โอ้ กำลังถือพี่น้อง ปาดอาญะเลยพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินพอได้อยากได้กินอยู่พี่น้องทั้งพี่ น้ำท่วมที่ปึ้งน้ำกันน้ำบักย่างลึก ป้าขาวมนป้าบักแปบ ป้าขะแยง ได้สูป้า ถือกแน่อยู่ กำลังคำตะเวนกำลังตกดิน มองทีพี่น้องมองทีก็ใส่มองห้างก็ใส่ ว่าได้อยากได้กินอยู่ ผลปลอมมองลอยเป็นเซลล์อยู่พี่น้อง อยู่ใต้ตีนบ้าน เลาะบ้านหากินง่ายๆพี่น้อง อาอยากหากินไปก่อนช่วงนี้ ยามแรงก็ได้ปลดได้ยามมืดแน่ก็ ห่อแบดพี่น้อง ทางเสาปลดบ่แล้วก็ห่อไปอยู่เฮือนห่อไปปลดอยู่เฮือนเอา บางมือก็เป็นปุ่มเป็นงนพี่น้องเอ้ย ยุงเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัด คำ น้ำลดก็หาป้าน้ำขึ้นก็หาป้าพี่น้องอยู่บ้านน้ำ ป้าบักแปบโอ้ยมกแสบคัก มองหน่อยแล้วได้ติดปลากระแยงปลาขาวมน ปลาบักแปบ มองไงกับปลาแม่ปลาสูตรปลาต้อง พี่น้อง
มันปักดี
หมานบอจานบื้อ แดดร่มลมตกมืดยุงก็เยอะพี่น้อง ยุงก็หายหาย โอ้เสียงปลาบอลปะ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  ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตรเด้อจากเพื่อนๆพี่ๆน้อง อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อตอนนี้บ่ค่อยมีคลิปลงพี่น้อง อยากบุญนำ ทั้งบุญกฐินบุญบวช ฐินช่วงนี้มันกะกฐินอันนี้สุดท้าย เบิดแล้วบัดนี้ หมู่คนก็มาหากินคือกันเป็นเซลๆพองผูพานแหพองผูใส่หม่องพี่น้อง เริ่มมืดแล้ว พวกป่ายังนี่
ปลาขาว
ปลาขาว โอ้เดี๋ยวปลาขาวตัวบักใหญ่ โอ้ยยุงครบ ยุงเยอะยุงเยอะ ใส่สามหัวสี่หัวมือหนึ่งก็ได้สองโลแน่สามโลแน่พี่น้อง
ปลารถปลารถ
โอ้ได้ปลารดพร้อม โอ้ คำแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องบ่ค่อยเห็น เพราะว่ามันค่ำแล้ว ปลารดหมดจด ได้สูปปลาพี่น้อง
ค่อยยุงมา
ยุงมา <laughs> เปิดไฟ
ยุงมามาโจก
ยุงจ่อแล้ว เริ่มค่ำเลยพี่น้องเอ้ย เป็นลำลามพี่น้องเพื่อสิย่ามแล้วก็ เดึกเติบอยู่พี่น้อง ทางเสามันสายมีแต่กูไปปลดอยู่เฮือนพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนเสาเด้อพี่น้อง แต่ป้าควรสิถ่ายให้เบิ่งตอนเสา ตอนนี้ก็ค่ำมันแล้วบ่ค่อยเห็นหุง ยุ่งก็หลาย โอ้โอ้โอ้เป็นลามๆเลยพี่น้องเอ้ย
ก็แม่
ปาดป่า หัวเดียวยังยำมาทันแล้วพี่น้อง ไทยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งหัวหนึ่งละมื้อนี้มันใส่เวลาด้นเติบเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิปลดแล้ว โอ้ยพักกระแยงติ
มึงก็ไปตัดกินกันมา
พักกระแยงปักขา
อืม มึงเด้อ
ปาดปักกระแยงปักแล้วมันดีดปัก ติดคักพี่น้อง ปลากระแยงปักขาพ่อใหญ่บางหนึ่ง เอ๊ะผลพี่น้องเอ้ย ถือคัก ก็จะปลดแล้ว รถ ไอ้บักรถไล่ตัวละตัวนี้ ปลาสองสามโลเนาะพี่น้องเพื่อสิปลดแล้วมือหนึ่ง ด้นเติบ บางมือนี่โอ้ยแถบตาสิบวางเลยตามองพี่น้อง ถือคักๆน้ำรถ โอ้ยยุงหายเด้ โอ้ยยุง ยุงครบยุงครบ เป็นปุ่มเป็นงูนพี่น้อง โอ้ยปลากดปลาอันนี้
ดุก
ปลาดุกปลากดมันหักบ่ค่อยเห็นหงพี่น้องมันกลางคืน มือ
สี่โมงสามศูนย์
อืม
ห่างรถขึ้น
ถึงแมงพองแมงพี่น้องเอ้ย โอ้ยยุงหาย อืมอยากในยุงเลยบัด เนื้อยุงก็ยุงคักพี่น้องเอ้ย ยุงหลาย โอ้ เอิดมีหดงู มีหดปลา ถือคักพี่น้องเอ้ย เอิด เบิ่ง อืม ปลดบ่แล้วง่ายเด้อนี่เด้อ เบิ่งป่า ถือกินสุดหัว ถือคัก ได้บักหลายเลยพี่น้อง ล้างน้ำรถใส่ถือสุมือ เต็มสองหัวสามหัวสุมือพี่น้อง